รถของเรามาแล้ว ครับ ไปกันเลย รถแบบนี้เขามีมากี่ปีแล้วพี่
อ่า ผมมีมาประมาณสองปี
อ๋อมีมาสองปีแล้วนะครับ อ่ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับมากับตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าเลยนะครับ สองหมื่นสามพันกีบกับราคา พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ไปกันครับเข้าไปเที่ยวเลยดีกว่า และเราก็ได้ตั๋วมาแล้วครับผมในราคา สามหมื่น กีบนะฮะ เข้าไปเที่ยวกันที่นี่เลยครับ และนี่ก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับหลังจากที่เราไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะ ข้างๆกันเลยครับ จะเป็นจุดที่มีองค์พระขนาดใหญ่สีทองนะครับเป็นพระนอนฮะงดงามมากไปดูกัน ข้างหน้านี้แหละครับเราจะเห็นเศียรพระอยู่ไกลๆเห็นไหม โอ้ยสีเหลืองสวยมากทะลุทะลวงผ่านไปเลยดีกว่าครับ และข้างหน้านี้ก็คือ องค์พระนอนสีเหลืองทองขนาดใหญ่นั่นเองฮะ จุดนี้ครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะอย่าลืมนะฮะมาพระธาตุหลวงแล้วด้านขวามือของพระธาตุครับ พระนอนองค์นี้เลยครับ สวยงามใหญ่โต เบิ่มๆเลย